เดิน ทำคลิปในงาน โอ้โบ๊ทยังไม่ได้เดินนะ ของกินเพียบเลยเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเย็น อ่ะเดี๋ยวเราทะลุไปนู่น
ครับ สำหรับเวทีงานแล้วเนี่ยครูนอกจากเรามีพิธีเปิดมีการแสดงแสงสีเสียงในชุดสามนครเมืองแห่งคุณธรรมแล้ว
โอเค อ่ะ เราเดินทะลุมานี่ อืม
ในส่วนของเวทีย่อยครับที่ลานอเนกประสงค์ถนนวันวานหรือว่าสวนน้ำเก่าเนี่ยนะครับ ก็มีการแสดงโฟกซองของคุณไผ่นะครับการแสดงของน้องๆนักเรียนโรงเรียนพนมมาศพิทยากร
อืม นี่น้องๆ พี่ๆเขาเล่น เล่น
การแสดงศิลปวัฒนธรรมกลองยาวสามวัฒนธรรมเมืองลับแลนะครับรวมทั้งการแสดงของนักเรียนจากสถาบันการศึกษาในจังหวัดอุตรดิตถ์และที่สำคัญเนี่ยครูอุ
กิจกรรม กรรม
ค่ะ
เรามีวงดนตรีชื่อดังของอุตรดิตถ์นั่นคือสหายดนตรี
อ๋อ
มาขับกล่อมบรรเลงให้ท่านฟังด้วย
เขาเรียกอะไรพี่ตรงนี้เขาเรียกว่านั่งแบบไหนอ่ะ
ก็ขอเรียนเชิญนะคะพ่อแม่พี่น้องอาจบางคนอาจจะเพิ่งกลับ
มันคิดต่อหัว
ใช่
มานะคะไปทำงานจากต่างจังหวัดนะคะแล้วก็
เท่าไหร่อ่ะ
ครับ
วันนี้ได้เดินทางกลับมาที่บ้าน
อ๋อ
อ่า
นั่งโตก
ก็ถือว่าได้มาพักผ่อนหย่อนใจมารับ
โอเค
ครับ
ประทานอาหารนอกบ้านกันในยามค่ำคืนถนนวันวานเนี่ยตลาดต้องชมของเรานะคะก็มี
นั่งโตก ก็คิดก็คิดต่อต่อโต๊ะเท่าไหร่
อาหารหลากหลายทั้ง
ตก
เป็นอาหารท้องถิ่น
อาหารท้องถิ่น
อาหารทั่วๆไป
โอเคตกแล้ว
นะคะ
ครับ
ตกแล้วแปดร้อยเลยฮะโอเคตก
สินสินค้าต่างๆ gift shop ก็ดีผ้าพื้นเมืองก็ดีเครื่องจักสานก็ดีทุกอย่างตอนนี้อยู่ในถนนวันวานของเรา
แล้วแปดร้อยมีอะไรบ้างในตกไม่รู้เลย โอเค
ถูก
ทั้งหมดเลยก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะมา
นั่งได้ประมาณสี่ห้าคนนะประมาณ
เลือกมาให้กำลังใจเราเรียกว่ามาให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้านะ
ต่อโตกห้าคน นี่
ใช่
คะเพราะว่าได้คูปองด้วย
นี่จองหมดแล้วเนาะ
อ่าได้คูปองด้วยครับ
อ่าได้คูปองนะคะห้าสิบบาทนะคะก็ซื้ออะไรได้หลายอย่างอิ่มอิ่มเลยนะ
อ๋อจองหมดแล้วเพื่อน
ครับ
อ่าซื้อขนมก็อิ่มเลยเมื่อกลางวันนี้ก็ไปไปเดินชม
ๆจองหมดแล้ว ตกละแปดร้อย
อ่าฮะ
อ่ะน้องโบ๊ทน้องบีม
ก็ไปเลือกไปเลือกชมมีขนม
โชว์กล้องหน่อยลูกชายป๋าจอยดี้
ขนมโบราณนะคะที่มันเหมือนดอกบัว
โชว์กล้องหน่อย
เขาเรียกว่า
เขียว
เอาออกมาเลย
ขนมฝักบัว
ๆอ่า
ตกละแปดร้อย
อร่อย
อร่อย
ไม่ไม่ปกติไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอที่ไหน
นี่ นี่เวทีเพื่อนๆ
อ่าใช่ครับ
ไม่ค่อยได้หาซื้อแถวบ้านไม่มีแถวด่านน้ำมันไม่มีเนี่ยก็มาเจอที่นี่
ครับครับ
งานใหญ่มาก
นะคะ
ก็ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับงานลานวัฒนธรรมแปดวิถีพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลนะครับยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
นี่ก็คือจุดจุดโตกจุดโตกที่
ยี่สิบเก้าธันวาคม
ที่เขาจะจัด
เรามีนัดกันที่นี่นะครับงานใหญ่ปลายปี
โตกละแปดร้อย ห้องน้ำห้องน้ำ
นะครับของลับแลของเรานั่นเองนะครับ
โอเคอ่ะไปห้องน้ำ
คุณลูกค้าขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ
น้ำตกด้วย
รถยนต์ทะเบียนกไก่บใบไม้สองศูนย์ห้าศูนย์กรุงเทพ
เวทีใหญ่ด้วย อ่ะเดินชมหน่อยเดินชมหน่อย น้ำพุ อู
รถยนต์ทะเบี้ยนกไก่บใบไม้
ชมน้ำพุหน่อย
สองศูนย์ห้าศูนย์กรุงเทพขอให้ท่านช่วย้
น้ำพุหน่อยโอ
ย้ายรถให้สักนิดนึงนะคะตอนนี้จะมีรถที่จะต้อง
สวยงามสวยงาม น้อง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 ๆลำอะไรลำหรือยัง
เข้ามาในพื้นที่ขอ
ครับ
กี่โมงขึ้นเดี๋ยวมาชม
รบกวน ช่วยขับรถกไก่บใบไม้สองศูนย์ห้าศูนย์กรุงเทพนะคะช่วยขยับรถให้ให้สักนิดนึงขอบพระคุณ
ขึ้นลำกี่โมงลูก กี่กี่โมงอ่ะ
ครับ
สองทุ่ม
สำหรับท่านที่ได้บัตรนะครับบัตรส่งดินเนอร์ค่ำคืนนี้นะครับท่านก็ต้องมาลงทะเบียนก่อนนะคุณอุ้มเนาะ
อ๋อยังไม่แน่นอน รอคณะกรรมการบอกใช่ไหม โอเค โอเคนี่เป็นซุ้ม สถานที่ท่องเที่ยว
ลงยังไง
นะครับ
อ่ะ
ลงทะเบียนจะมีเจ้าหน้าที่คอยรับลงทะเบียนอยู่บริเวณด้านหน้างานนะครับจากนั้นก็เมื่อท่านยื่นบัตรโตให้แล้วเดี๋ยวจะมีทีมงานเจ้าหน้าที่
เรา น้องบีมมา โอเค ไหนอยากได้อะไรอ่ะ
มาแนะนำท่านนะครับสำหรับจุดบริการจุดต่อไปนะครับ
อ่ามาเจอของเล่นแล้ว
ซึ่งตรงนี้
มาเจอของเล่นแล้ว โอเคอ่าไอ้น้องสักอย่างหนึ่งเอาอะไรดี ฮะ อยากได้อะไร ฮะ ได้หยิบเลย อ๋อลูกชายป๋าจอร์จอินดี้วันวานลับแล น้องโบ๊ทโตแล้วเนาะโอเค จะเข้าห้องน้ำเข้าเลย กดเข้ามาในร้านวันวานเลย ไหนอะครับน้องบีมอยากได้อะไรเดินไปไหนแล้วเนาะ ไหนจ้ะน้องบีมจ้า อ่ะจะลุกมาฝั่งนี้แล้วเอ้าหายไปไหนเนาะ ไหนน้องอะ เอ้าหาย เบฟอยู่นู่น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 
คนมันน่ากลัวขึ้นทุกวัน
ชื่อร้านวันวานลับแลของเล่นเด็กน้อยของเล่นเด็กน้อย
เดียวก็ผับ
ก็บอกพ่ออยากได้ของเล่นไอ้เลือกเลยลูกอ่ะ
เป็นผมผมก็ไม่
เอาไหนดี ได้ยัง เลือกเยอะ ไม่รู้เอาอันไหนดีเอ้า ตัวต่อเหรอเอาเลือกเลย
ค่ะสำหรับในวันพรุ่งนี้วันที่
ตัดสินใจ
ยี่สิบแปด ธันวาคมนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีการ
เอามาเออนะ
แข่งขันนะคะการ
เอา ตัดสินใจเอาอันไหนดี
นะคะงานด้านดนตรี นะคะทางทีมน้ำมันและทีมเหนือคือทีมน้ำมันกับทีมเหนือก็จะแยก
อ่ะบรรยากาศหน่อยเพื่อนๆโอ้
ผู้สูงอายุวัยด้วย
ยาม ห้าหกโมงเย็น
ประกวดดนตรีไทยวันนี้ได้ข่าวว่ามีผู้สมัครเข้ามา
อืม ร้านค้า
ล้นหลามมาก
ทะลุแปดสิบท่าน
ใช่นะคะ
นะฮะ
เลี้ยงขันโตก
แล้วก็กิจกรรมประกวดทำอาหารที่มีส่วนประกอบ
โตกละแปดร้อยนะครับนั่งได้ประมาณห้าคน
แล้วก็มีกิจกรรม
เล่นดนตรี ว้าว
คืนเพลงฟังเพลงที่ชอบได้ได้ยอมบอกเล่าความในใจ ชีวิต จะคิดอะไร มันสายเกินไปเพราะดราม่า
ถนนวันวาน มันมาก
แปลว่าน้ำเมาไม่ใช่น้ำเปล่าดื่มก็เมา ชีวิตคน ต้องนี้
เอ้า เดินหน่อยเร็ว เรามาเดินรอบแล้วมาเที่ยงเพื่อนๆ ตอนนี้ของกินเต็มเลย โอเคถนนคนเดินวันวาน โอเค อ่ะ เรามาเดินรอบแล้วของกินเพียบนะฮะ โอเคเดี๋ยวคนจะมาเดินเยอะเลยตอนค่ำอ่ะเดี๋ยวให้คนเดิน โอเค อ่ะ ของกินเพียบเลยอ่ะของกินเพียบเลย ไหน
มีสไลเดอร์ด้วย
มีสไลเดอร์ด้วยเอออ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเอาแค่นี้ก่อนอ่ะมาเจอคุณตาอีกแล้วไปรับลูกชายผมเป็นเขยลับแล ลูกชายบอกมาเดินหน่อยพ่อ <laughs> พาเดินพาเดิน อ่า โอเค อ่ะ ก็มีของเล่นด้วยของเล่นด้วยอ่ะ โอเค
ขอเล่นด้วยได้ไหม
ไม่เดี๋ยวมาค่ำอยู่ลูกเดี๋ยวไปขายของก่อนไม่มีใครย่างหมูนะ โอเคเดี๋ยวพ่อพามานี่เห็นไหมคนเยอะแยะเลย แล้วนี่มีนี่มีนี่ด้วยข้างในเห็นป่ะเอาไปข้างในหน่อยข้างใน นี่นักศึกษาทั้งนั้นเลย เออของกินเพียบเลยเพื่อนๆนี่สาวน้อยตกน้ำด้วย มีสาวน้อยตกน้ำด้วย
ไหนอ่ะ
นี่ไง นี่อ่ะก่อนค่ำก่อนค่ำ ไหนอะฟุตบอลสาวน้อยตกน้ำนี่เจอแล้วเจอแล้วสาวน้อยตกน้ำนี่
นี่
นี่นี่นี่สาวน้อยตกน้ำนี่ โอ้เอา ตั้ง เอาแล้วเว้ยเอาเอาแล้วเอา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 
ครับทดสอบทดลองความแม่นกันได้นะครับเราเปิดบริการให้ ปาฟรีในช่วงนี้ครับ ใครที่อยากจะปาเพื่อระบายความเครียด
น้องตกน้ำเลยเดี๋ยว
ทะเลาะกับแฟนมา
ปัง ปัง
หรือว่าทะเลาะกับแฟนคนข้างบ้าน
ปังมา ล่วงแล้วแม่นมากตีน้อย
ก็
ว้าวว้าว
เชิญครับมาปาระบายความเครียดได้ที่นี่นะฮะ
โอเคโอเค เพียบเลยอ่ะนี่ทางนู้นก็เล่นบอลลม
อุ้ยนักเล่น
อันนี้เป็นรถโมบาย อ่ะพาชมไอ้ตลาดคนเดิน โอเคนี้เป็นรถโมบายเพื่อนๆเนี่ยโมบายของกินเพียบเลย คาราวานรถ อ่ะนี่ ของกินเพียบเลย อืมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรา เดินชมบรรยากาศ ที่นั่งกิน เผื่อเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวเราตัดคลิปให้ดูเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราทะลุด้านโน้น
ต้นมีตัว มีตัวทุเรียนด้วยอ่ะ
ของกินเยอะแยะเลย โอ้กิจกรรมคึกคืนเลยฮะ สาวน้อยตกน้ำ
อยากปลา
อ่ะเดี๋ยวพ่อไปย่างหมูแล้ว ไม่มีคนย่าง โอเคหอยทอดนะครับ โอเคหอยทอดรสเด็ด ตัวแระ ตัวต้ม มุมนี้ก็ติดระเบียงน้ำ บรรยากาศโอเคนะฮะ ฝั่งนู้นก็เป็นแบบงานจัดงานวัด เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพามาค่ำๆเดี๋ยวเราไปนู่นก่อนไปปิ้งหมูขายเพราะว่าพ่อต้องปิ้งหมู ของกินเพียบเลยอ่ะเดี๋ยวเดินเดินชมชนนะลูก ของกินเพียบเลยเพื่อนๆ โอเคอ่ะ ของเล่นเด็กๆชอบ อ่ะเดี๋ยวเรา เดินรีแลกซ์นะฮะช่วงนี้ยังไม่ค่ำเท่าไหร่ โอเค อ่ะ นี่ของกินเพียบเลยเพื่อนๆของกินเพียบเลย โอเคอ่ะ เดิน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  นี่หมู